ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการเตรียมพร้อมครับเตรียมความพร้อม กล้าเบี้ยบักเล่นครับบักเขียเขี้ยเฮาเขียเลน ของ แม่นี่ครับ บ้านสังแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม บ้านสังแป้นเพิ่น ปลูกบักเขียเลนครับ หลายครับ แต่ละปีครับ หน้าแล้งมาบ่ตกงานครับคนหนุ่ม <laughs> ครับประมาณนี้ครับเพิ่นก็มาเบิ่งความพร้อมเพิ่นครับ นี่คือฝุ่นครับ คือดินมากาในครับ นี่คือดินสอบละ เป็นร้อยๆพุ่นละครับ100กว่าบาท นี่คือแผงครับแผงกา เตรียมมาไว้ครับมื้อนี้ ลุงมาครับลูกชายไปเฮ็ด โครงเก็บ อยู่หน้าครับ
เห็นว่า
มีแต่
ไหนสิมาลักเอาไปสว่างบ่
ภรรยาเพิ่นเมียเพิ่นครับ
โอ้ยโอ้ย <laughs>
มาทำถ่าอยู่บ้านครับผม
เห็นว่าอย่าว่าเด้อคันนี้ละมาว่าทางนี้ลัก
<coughs> โทษครับผม
ยากอีกเด้อ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเว้าหยอกกันซื่อ
<laughs> นี่คือเตรียมดินพี่น้อง
พันมาใหม่
ดินเพิ่นเตรียมไว้นี่ครับ
มันบ่ได้ขายแม่นบ่
พันมาใหม่ก็เลยว่าพอดีละสิเอาไปลักไปลองอยู่จักคว้างว่าซั่น
ๆเออ
นี่
เพิ่นเฮ็ดทดลอง
เพิ่นก็ลงแบบนี้ครับ
ทดลอง
อันทดลอง
มันทดลอง
โอ้ยบ่ใครอันนั้นดอกอันทดลอง ลองไปเบิ่งหลายปี
เตรียมลงในครับ
ที่เพิ่นว่าพันอีหยังอันเอาไป
3-4 มื้อก็
เออ
ทดลองอัน
แตกต้นกล้าขึ้นมาเพิ่นว่า
เออ
บ่เข้ากัน
บ่ลางเที่ยก็ดีเด้เขาไปลอง
20กว่ามื้อก็
ก็ได้
ปลูกได้ครับ
ปลูก
มันเป็นคนดิน
ปลูกได้เลยเพิ่นว่า
ดินเอียดเนาะ
เราทดลองแต่กี้เรา
พันธุ์หยังปานนี้อันนี้พันธุ์
อันนี้มันพันธุ์อัน
ซ่องฟรีนี่ล่ะเราเอามาแล้วบัดเราบ่กล้า
นี่นะ <laughs> พวกก็ลืมบอกแล้วก็ลืม
แล้ว เขาก็ได้เอาไปกล้าลองเบิ่งไปปลูกกันโอ้ยดวงแท้
พันธุ์
เมื่อวานนี่พันธุ์อีหลามื้อนี้พันธุ์
ครับประมาณ ลอสซี่
อืม
<laughs> ครับ นี่คือความพร้อมครับเตรียมพร้อม
มันยกก็ว่า
กระถาดเพิ่นก็มาเตรียมไว้ ลงในครับ ลงใน
มันเหลือ ให้เรื่อยๆพันเหลือ
<laughs> นี่คือดินครับเพิ่นประมาณนี้ครับลง
ดินใส่บาดนี้
พี่น้องก็เบิ่งนำกันครับ บ่ได้กล้านานครับเพิ่นกล้าใส่เขาเอิ้นหยังก่อนนี่
เกินกล้าใส่ตะล็อก
ตะล็อกเพิ่นว่าตะล็อกผู้เพิ่นเคยเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดประจำครับ
15มื้อ20มื้อก็ได้ปลูกแล้ว
หลังๆมาหลายปีเพิ่นเฮ็ดประจำ พาลูกพาหลานเฮ็ด ดีครับ มีงานทำ บ้านเฮา เสร็จแล้วเพิ่นก็ย่อไปไว้ครับ นี่ก็คือหน้าตาครับนี่คือปานนี้ครับเพิ่น เตรียมความพร้อมครับ เกี่ยวข้าวไทย กับ เฮ็ดแปลงเฮ็ดคลอง ใส่ข้าวดอครับข้าวดอ
เจ้าดอ
ข้าวเจ้าดอครับพอดี งาดฝน
เขา เขาที่นี่ ฮะ นี่
แม่นแม่น
เขาที่นี่เลย โอ้เดี๋ยวเขาที่นี่เลย
เขาที่นี่
มันเป็นเขาแก่แล้ว
<laughs> เฒ่าแก่บักเรียน
เขาแก่รับ
เพิ่นก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วพี่น้องบ้านเฮาก็ เป็นลูกไร่เพิ่นละเพิ่น
ไม่ใส่บ้านเพิ่นบ่ดีบ่สิ
เพิ่นเอาในเอาหยังมา ผู้ใดยังบ่ได้ก็เชิญเด้อครับ ยังบ่หลายเดี๋ยวบ่ทัน พันธุ์บักเล่นครับพันธุ์หลายๆอย่างหลายๆพันธุ์เพิ่นเอามา ให้ลูกไร่เพิ่นครับบางคนบ่ทันละมาเอา ครับก็ประมาณนี้พี่น้อง ข้างๆวัดโพธารามนี่ล่ะพี่น้อง บ้านสังแป้นตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
เฮ็ดเบิดบ้าน
เฮ็ดเบิดบ้านครับบ้านสังแป้น <laughs> มากหน้าหลายตา มีน้ำมีฝายมีน้ำก็ พอครับพอ ปลูก บ่ขาด
ลำน้ำยามแน่ น้ำชลประทานแน่
น้ำชลประทานแหน่น้ำยามแหน่
ลำน้ำยาก
รับน้ำยาม เพิ่นก็มาเฮ็ดฝายให้ก็ ดีครับ เกษตรกรเฮาเกษตรเฮาก็ได้ น้ำได้ใช้ นี่คือเตรียมความพร้อมพี่น้อง
โอ้เขาเลยบอกครับ
ลงเม็ด กล้าเม็ด
เฮ้ยไอ้พวกไม่ได้
ฮะ
ไอ้พวกไม่ได้
ครับประมาณนี้ครับ
ขาย
ว่า
10 บาทเอาอยู่บ่
โอ้ยห้องเฮาก็รวดเรา ก็สิสุกคือกัน โอ้ยเอาจะบอกเดี๋ยวว่า ไป
<laughs> นี่ก็บ้านเพิ่นนะครับบ้านนี้พ่อลุงมา เพิ่นก็ลงร้านค้าครับผม มีหยังขาดก็เชิญเด้อครับหน้าวัดโพธารามเฮา
ในก็มาพี่
ในก็มาเอาพี่ในพันธุ์เจริญเฮาครับ
พันมะเขือเทศใจ
ขั้นเขียเทศ
พันมะเขือเทศพร้อม
เพิ่นก็จ่ายลูกไร่เพิ่น แต่ก็เอาไปแน่ละครับยังบ่เบิด ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกครอบครัวมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกครอบครัวครับผม ฮอดวันที่ 1 ที่ 16 ก็ให้เฮงๆ ปังๆ <laughs> ลอตเตอรี่ก็ให้ถืกรางวัลที่ 1 เป็นเศรษฐีใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ จังหวัดสกลเฮาครับ ขอสวัสดีครับ